ล้ำหน้าโชว์
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชมทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่ชื่นชอบในเครื่องเสียงรถยนต์อ่าเรากำลังจะมีงานแข่งขันเครื่องเสียงรถยนต์งานใหญ่เกิดขึ้นในประเทศไทยในปีหน้านี้ครับจะเป็นงานใหญ่มากๆเพราะว่าจะแข่งขันกันตั้งแต่ระดับภูมิภาคขึ้นมาจนถึงระดับประเทศเลยการแข่งขันเครื่องเสียงรถยนต์ในครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันเครื่องเสียงรถยนต์แบบ SQL ครับ SQL ย่อมาจากอะไรย่อมาจาก Sound Quality Loud คือเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่ดังอย่างเดียวเราสามารถฟังมานอกรถได้นะฮะมีความดังออกมาแล้วยังต้องมีเสียงที่เพราะด้วยเขาจะเรียกคนที่ชื่นชอบเครื่องเสียงรถยนต์ที่มี SQL แบบนี้เขาเรียกว่าชนเผ่าเสียงดังฟังเพราะซึ่งมีอยู่มากมายเต็มประเทศไทยไปหมดตอนนี้นะครับแล้วเราก็จะมารวมตัวกันที่งานนี้ครับจะเป็นงานรวมของคนรักเครื่องเสียงรถยนต์เลยนะครับแล้วมารวมกันอยู่ที่นี่ชื่องานว่า Ground Zero SQL All Thailand Competition สองพันยี่สิบหก ครับซึ่งแน่นอนผู้ที่ทำให้เกิดงานนี้ได้ก็คือแบรนด์อุปกรณ์เครื่องเสียงรถยนต์ Ground Zero นั่นเองนะครับซึ่งจะจำหน่ายโดยบริษัท Zonic Vision ในประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้ดูตั้งแต่คนที่เป็นแบรนด์สปอนเซอร์หลักมาจนถึงกติการายละเอียดการแข่งขันและของรางวัลเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเหล่านี้กันครับเราอยู่กับตัวแทนของแบรนด์ Ground Zero นะครับ มิสเตอร์ Carsten Hello Hello มิสเตอร์ Carsten
Nice to meet you.
Yeah สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Please tell us about the story of Ground Zero and the upcoming events is gonna be happen.
Wow. Uh, first of all, before starting to talk about Ground Zero, let me say thank you for being here and this amazing opportunity and our partner Zonic Vision. Ground Zero this year is thirty years old German company.
Wow. Wow.
We are totally into entertainment for car.
Mm-hmm.
Uh, that means mostly uh, audio product in different categories. So from very high sound quality to loud, uh, to S Q L, as you explained, sound quality loud.
Mm. S Q.
Uh, we hear later a little bit more about that. And we have a very close relationship to Thailand, I would say, particularly the last fifteen years.
Okay.
Mm. And what about the events, the competitions?
There is, uh, let's go one back. Uh, we, we celebrated, just to, to let you know how close we are to Thailand. We celebrate our birthday thirty years in Koh Samui
thirty years.
Just a couple of months ago.
Oh.
So that is how, how important Thailand is to us. There was no other place we would be better than, than Thailand, of course.
Yeah.
Uh, what we are talking about today is happening actually in twenty twenty-six.
Mm-hmm.
And it's a competition which is not only outstanding and happened for the first time ever in the world.
First time in the world?
First time in the world.
Wow.
And it's a pure Ground Zero S Q L competition across the country.
Yes.
We hear later more and more details about that from Khun Bank, which will explain. It's obviously using our best products to play music, not only loud, but also very clear. Um, and we invite people around Thailand in different regions to join this amazing competition.
Yeah, thank you.
My pleasure.
อีกท่านหนึ่งที่เราจะคุยด้วยในวันนี้นะครับ พี่แบงค์ครับจาก Zonic Vision ซึ่งเป็นผู้ดูแลแบรนด์ Ground Zero นี้อยู่นะครับ เป็นทั้ง Product Manager แล้วก็เป็นทั้ง Sales Manager ด้วยนะครับ
ครับผม
ผมอยากให้พี่อธิบายเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์แบบ SQL ก่อนครับพี่
ครับ
ผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในวงการเครื่องเสียงแบบโดยตรง
ครับ
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินคำว่า SQL นี้เหมือนกัน มันเป็นยังไงครับพี่แบงค์ครับ
ครับ คือในส่วนของ SQL นะครับ
ครับ
เราเราต้องเท้าความจากเดิมเมื่อก่อนนี้การแข่งขัน
ฮะ
หรือคนเล่นเครื่องเสียงในบ้านเราเนี่ย
ครับ
ก็จะเล่นเสียงดัง
อืมเมื่อก่อนนะจำได้ว่าแข่งกันดังนะ
วันนี้
วัดกันเป็นแบบเอส
ดัง วัดดี
พี แอล วัด ดี บี กัน
ใช่ครับแต่ถามว่าฟังแล้วรู้เรื่องไหม
โอ้
ไม่รู้เรื่อง
นะมันอาจจะ
ว่าเขาเปิดเพลงอะไร
มันอาจจะแบบว่าไม่ไม่เพราะเสนาะหูนะพี่นะผมว่านะ
อ่าถูกต้องครับเพราะนั้น Ground Zero เรานอกจากดังแล้ว
ครับ
แล้วฟังเพราะด้วย
นี่นะฮะ คือมัน beyond ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย
อ่า ถูกต้องครับ
นะฮะ จากเสียงดังอย่างเดียวไม่พอต้องเสียงดีด้วย
เสียงดังและเสียงดีมีรายละเอียด
เสียงเพราะด้วย โอ้โห เนี่ยแข่งกันตรงคุณภาพนี้เลย
อ่าเพราะว่าการฟังเพลงเนี่ยเราต้องฟังได้ถึงชิ้นดนตรีของมัน
นะฮะ ครับผม
นะครับไม่ใช่ว่าฟังแล้วหนวกหูเสียงดังแบบเน้นแต่เบสดังอย่างเดียว
ครับผม
หรือว่าเสียงแหลมก็แหลมแบบจี๊ดจ๊าด
อืม จีจ้าจนบาดหูไปหมด
อ่าถูกต้องครับอันนี้เสียงดัง
นะฮะ เพราะฉะนั้น หลายคนที่เล่นเครื่องเสียงรถยนต์อยู่ในบ้านเราตอนนี้ฮะ จริงๆ คุณก็เป็นชนเผ่า SQL อยู่โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
ถูกต้องครับ
อาจจะไม่ได้เรียกอย่างนั้น
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้มาพูดถึงแบรนด์ Ground Zero กันบ้างครับพี่
ครับ
ในที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้เขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ เท่าที่เห็นอยู่ก็เป็นลำโพงเยอะไปหมดเลย
ครับ
มีซับวูเฟอร์
ครับก็ในในส่วนของ
นะฮะ
Ground Zero นะครับเป็นแบรนด์เยอรมันจัดจำหน่ายโดยบริษัท
ครับ
Zonic Vision
ครับผม
ก็มีลำโพงมีซับวูเฟอร์
ครับผม
tweeter เพาเวอร์แอมป์
นี่
ดี เอส พี
โอ้โห
นะครับแล้วก็มีพวกสายสัญญาณสายลำโพง
ครับ
สายแบตเตอรี่
ห้า
ไปถึงพวกแผ่น damp ที่เป็นตัวที่ว่าลดเสียงรบกวน
ฮะ
จากภายนอกเข้ามาในรถ
โอ้อย่างนี้เป็น turnkey solution เลย คือสามารถเซตเครื่องเสียง
ครับ ทั้งคัน
ชุดหนึ่งเนี่ย ทั้งคันเป็น Ground Zero ทั้งเซตได้เลย
ได้เลย
เพราะสมัยนี้เขาก็ใส่ Head Unit เดิมๆกันอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
เขาไม่เปลี่ยนกันแล้ว
ถูกต้องครับ
นะฮะโอ้โห นี่เอาทั้งเซตนี้เป็น Ground Zero ทั้งเซตเลย
ได้เลยครับ One Brand Ground Zero
แล้วเป็น SQL เลย
ถูกต้องครับ
เปิดประตูเปิดหน้าต่างรถปุ๊บเปิดเพลงโชว์คนอื่นได้เลย
โชว์ได้
โอ้โห
ถึงแม้ว่าเราจะขับคนเดียวและเปิดไม่ดัง
ครับ ฮะ
ก็ยังฟังเพราะ
นี่นะฮะ
นะครับ
มันมีแบบฟีเจอร์หรือเทคโนโลยีอะไรพิเศษไหมที่ Ground Zero เนี่ยเขาเน้นที่สามารถทำเสียงดังได้ด้วย แล้วมีคุณภาพได้ด้วยเนี่ย มีไหมฮะ
คือตรงนี้มันอยู่ในส่วนของวัสดุนะครับวัสดุที่ทำออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซับวูเฟอร์
ครับผม ฮะ
นะครับหรือ tweeter อันนี้นะครับ
ครับผม นี่
ส่วนตรงนี้จะเป็นตัว midwoofer
ฮะ
ลำโพงเสียงกลาง
ครับผม
นะครับ
นะฮะ
พวกนี้ต้องออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับของ Ground Zero
ครับ ครับผม
คือ Ground Zero เราพัฒนาสินค้า
ครับ
มาตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา
สามสิบปีที่ผ่านมานะฮะ
นะครับ เพราะนั้นแบรนด์ Ground Zero อยู่นานอยู่ได้ตลอดไปเพราะสินค้ามีการพัฒนาคุณภาพตลอด
ฮะ ใช่นะฮะแล้วคุณภาพเสียงของเขานี่ก็ถือว่าเป็นระดับ
เวลา
high-end
ถูกต้องครับ
เป็นแบรนด์ระดับบนๆของวงการเครื่องเสียงเลย
ถ้าเรียกว่า SQL นะครับตอนนี้ไม่มีเบอร์สอง
อุ้ยโอ้โหใช้คำนี้เลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหไม่มีเบอร์สองสุดยอดมากก็
ไม่มีเบอร์สอง นอกจากตรงนี้
ฮะ
นะครับเสริมนิดนึง
ครับ
ในส่วนของ เอส คิว นะครับเป็น Sound Quality
ครับ
ที่ฟังเพราะๆในรถก็มี
ฮะ มี
นะครับยกตัวอย่างเช่น
ฮะ
Plug and Play สำหรับรถ
ครับผม
บี เอ็ม ดับเบิลยู
โอ้เดี๋ยวนี้กำลังฮิตเลยนะฮะเวลาอัปเกรดเครื่องเสียงเนี่ยนะฮะต้องทำให้ประกันไม่ขาด
อ่าฮะ ครับ ไม่ขาด
ทุกอย่างต้องไม่มีการเจาะรูเพิ่ม plug and play เข้าไปเลยเสียบแทนของเก่าเข้าไปเลย
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วก็มีถึงรถ Mercedes-Benz ก็มี
โอ้โหมีให้กับรถหรูทุกยี่ห้อ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ครับผม
นี่นะฮะใครชอบแบบไหนก็เลือกได้
เลือกได้
อยากได้แบบ SQL setting แบบทั้งหมดทั้งคันบิวขึ้นมาใหม่เลยก็ได้หรือจะ
ครับ
replacement แทนที่เดิมก็ได้
ได้ครับ
นะครับโอ้โหมีเลือกใช้ได้เลย Ground Zero
หลากหลายครับ
ครับผมทีนี้มาถึงเรื่องของการแข่งขันครับ
ครับผม
นะฮะ Ground Zero SQL All Thailand Competition
ครับ
สองพันยี่สิบหก ตัวเลขบอกอยู่แล้วว่าจัดกันปีหน้า
จัดกันปีหน้าครับ
เริ่มต้นเมื่อไหร่ครับพี่
เริ่มต้นเดือนพฤษภาคม
ครับผม
ปีหน้าครับ
ครับผม
ครับผม
มีวันที่หรือยังฮะระบุวัน
วันวันนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะครับ
เริ่มการแข่งขันกันในเดือนพฤษภาคม
อ่าเป็นภาคกลางครับ
เริ่มต้นที่ภาคกลางก่อน
ครับเริ่มต้นภาคกลาง
นะฮะ ซึ่งเขาจะแข่งกันทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศครับทั่วทุกภาคตอนนี้เราจัดมาทั้งหมดห้าภาคด้วยกัน
ครับผม
โดยเริ่มภาคแรกนะครับภาคกลาง
ฮะ
เดือนพฤษภาคมปีหน้า
ครับ ครับผม
ถัดมาเดือนมิถุนายนเป็นภาคเหนือ
ครับ ภาคเหนือ
นะครับก็คาดว่าน่าจะที่เชียงใหม่
นะฮะ ครับผม
แล้วก็ถัดมาเดือนกรกฎาจะเป็นภาคอีสาน
ครับผม
นะครับบวกกับภาคตะวันออก
อืมพร้อมกันเลย
นะครับมาแข่งในสนามเดียวกัน
ครับผม
สถานที่เซฟวันโคราช
อืม อันนี้มีระบุไว้แล้วด้วย
มีระบุไว้แล้วนะครับ
นะครับผมครับ
แล้วก็เดือนสิงหาคม
ครับ
ก็จะเป็นภาคใต้ครับ
ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ภูเก็ต
ฮะ
นะครับ
ครับผม
และเสร็จแล้วก็จะมาจัดสนาม final
ฮะ
นะครับสนามสุดท้ายที่กรุงเทพ
นี่
นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นเซฟวันดอนเมือง
ครับผม
นะครับเป็นสนามชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับผม
หาผู้ชนะจากทั้งหมดห้าภาค
ฮะ
มาแข่งหาแชมป์ประเทศไทยที่สนาม final
นี่
เดือนกันยายน
ในเดือนกันยายนเป็นรอบ
ครับผม
Final Stage ชิงชนะเลิศ
ถูกต้องครับ
นะครับ
ชิงรางวัลกว่า สามแสน บาท
โอ้โห โห รางวัลใหญ่เลยนะฮะ
รางวัลใหญ่
สามแสนบาทเลย
อ่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางกราวด์ซีโร่สำนักงานใหญ่
นะครับ ครับ
ที่สนับสนุนของรางวัล
อืม
นะครับ
คือไม่ใช่แค่มีเงินรางวัลอย่างเดียว มีของรางวัลมาให้ด้วย
เงินไม่มีครับ
นะฮะ
แต่เป็นของรางวัลมูลค่า
อ๋อ เป็นของรางวัลมูลค่าสามแสน
สามแสน
บาทคือได้ผลิตภัณฑ์
รวมๆแล้ว
Ground Zero นี่แหละ
ถูกต้องครับ
นะฮะ
อ่า
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
ครับผม
รางวัลชิงแชมป์เลย
ฮะ
อันดับหนึ่ง
ครับ
ก็จะได้ซับวูฟเฟอร์พลูโตเนียมขนาดสิบห้านิ้ว
อืมอันนี้รุ่นท็อปเลยไหมฮะ
กระซิบว่าประมาณแสนหนึ่ง
โอ้โหซับวูเฟอร์ดอกละแสน
แสนขึ้นครับ
โอ้โห
อ่า
สุดยอดเลย
นะ ครับ
นะฮะโอ้โหของรางวัลน่าสนใจมากๆนะฮะ
ครับ แล้วก็ในส่วนของแต่ละภาค
ฮะ
นะครับที่เราแข่งเนี่ยเราก็มีถ้วยรางวัลให้
ครับผม
พร้อมใบ certificate นะครับที่มาเข้าร่วมแข่งขันกับเรา
ครับผมทราบมาว่าในการแข่งขันที่แบ่งออกเป็นแต่ละภาคแต่ละภาคห้าภาคเนี่ยนะฮะมีการวางคอนเซปต์ของแต่ละภาคแล้วก็ออกแบบเสื้อผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเป็นคนละสีด้วย
ครับผม ครับ ครับ
จะได้ดูออกเลยว่าใครมาจากภาคไหนบ้าง
ทีมไหนเป็นทีมไหน
มีภาคอะไรแล้วเป็นคอนเซปต์อะไรบ้างครับ
อ่ามีภาคกลางนะครับ
ครับ
เซ็นทรัลโล
นี่โอ้
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ถัดไปก็เป็นภาคเหนือ
ครับ
North White
นี่จะเป็นภาพเป็นเสื้อและเป็นสีแบบนี้เลย
ก็เป็นสีเป็นสไตล์ของภาคเหนือไปเลย
ครับ ครับผมนะฮะ
นะครับ แล้วก็เป็นภาคอีสาน
ครับผม
นะครับอีสานลัมเบิล
นี่อีสานลัมเบิลชื่อเท่มากเลย
นะครับอ่า
นะฮะครับผม
เสื้อสีเสื้อก็จะแยกออกไปต่างหาก
ครับผม
นะครับ
ฮะต่อมาภาคตะวันออก
แล้วก็ Eastern Shockwave
นี่โอ้โห เรียกว่า
เท่มาก
เหมือนแบบเขาจะเป็นโลโก้ฉลามนะ
ปลาฉลาม
อ่าเหมือนเหมือนฉลามชน
นะ
<laughs> นะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยภาคใต้ครับ
ครับผม ภาคใต้ก็ Southern Slam
อืม
ครับผม
เนี่ยแต่ละภาคนี่เท่ๆเท่านั้นเลยนะฮะแล้วพอถึงวันที่เป็น
ครับ
Final Stage รอบชิงชนะเลิศทุกสีทุกเสื้อทุกทีมก็จะมารวมกันอยู่ในงานนี้
ยิ่งใหญ่มาก ต้องบอกว่าการแข่งของเราเป็นลักษณะเพื่อให้ร้านค้า
ครับ
กับลูกค้าที่อยู่ในแต่ละภาคเนี่ยในแต่ละจังหวัดเนี่ย
ครับ ฮะ
มาร่วมจอยกัน
ร่วมจอยกันร่วมสนุกกัน
ร่วมสนุกร่วมโชว์ เพราะว่าทำรถเสียงดังฟังเพราะมาแล้วต้องมาโชว์
อ่า
มาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ฟังนะครับ
ฮะ
มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาร่วมสนุกกัน
ใช่นะฮะ
นะครับ
ระหว่างการแข่งขันก็จะเกิดการทดลองการทำสิ่งใหม่ๆสูตรใครสูตรใคร
ถูกต้องครับ
เอามาแชร์กันได้แล้วเอามาโชว์กันได้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
การแข่งของเราแบ่งเป็นทั้งหมด หก คลาสด้วยกัน
หกคลาส
อ่านะครับ
ครับ
ทั้งหมด หก คลาสนี่ก็จะมีเป็นคลาส A
ฮะ
B C D แล้วก็คลาส E
อืม
คลาส A B C D E เนี่ย
ครับ
จะตรงตามสินค้าที่เรากำหนดเอาไว้
ฮะ
ก็ตั้งแต่ชุดเริ่มต้นก็จะเป็นคลาส A
อ๋อ
ไปจนถึงคลาสสูงสุดก็คือคลาส E
อ๋อ E นี่คือสูงสุด
อ่า E E นี่ก็อาจจะเป็น
อ๋ อคือชุดใหญ่
ชุดใหญ่สินค้าก็อาจจะจำนวนชิ้นมากกว่าที่เห็นตรงนี้
ครับผม ซึ่งกติกาข้อแรกก็คือ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการแข่งขันครั้งนี้
ครับ
ต้องเป็นของ Ground Zero เท่านั้น
ยกเว้น ดี เอส พี
อ่าอนุญาตให้ใช้
อ่า
ดี เอส พี Third Party ได้
ได้หมด
โอ้
นะครับ Head Unit ก็ใช้ของอะไรก็ได้
ฮะ
เพราะว่า
อ่า
Ground Zero เราเราไม่ได้ทำ
ครับตั้งแต่ภาคขยายมาจนถึงลำโพง
ลำโพงทุกทุกดอก
ฮะนี่ครับต้องเป็น Ground Zero
นะครับซับวูฟ เฟอร์ต้อง Ground Zero ทั้งนั้น แต่สำหรับรถที่ ทำก่อนหน้าที่เราจะจัดโปรโมชั่น
ครับ
คลาส A ถึง E อันนี้
ครับ
ก็สามารถเข้าแข่งขันได้ ในคลาส F
คลาส F
ก็คือ Open
อ๋อ Open
ครับ
นะฮะ
อ่าเรียกว่าถ้าสินค้าบางชิ้นที่ไม่ตรงกับในชุดที่เรากำหนดลงแข่งคลาส
ฮะ
Open ได้เลย
ต้องไปลงรุ่น Open แทน
คลาส F ถูกต้องครับ
อืมก็เผื่อไว้สำหรับคนที่มีชุดเครื่องเสียงนั้นอยู่ในรถอยู่แล้วแต่อยากร่วมสนุก
อ่า ครับ มีอยู่แล้ว ร่วมสนุกด้วยก็สามารถร่วมได้
อ่า เราก็จัดรุ่นพิเศษให้เลยเป็นรุ่น Open
จัดรุ่นพิเศษครับผม
นะฮะถือว่าดีเลย
สำหรับปีแรกนะครับ
ครับ
เรา ฟรีค่าสมัคร สามพัน
ห้า
บาท
ครับผม
สำหรับรถทุกคัน
ห้า
นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีถ้วยรางวัลให้
มีถ้วยรางวัลให้
ครับผม
เริ่มสมัครกันเริ่มรับสมัครกันตั้งแต่ตอนไหนครับ
เริ่มสมัครเราเราสนามแรกภาคกลางนะครับ
ห้า
เราจะเริ่มสมัครประมาณมีนาคม
เดือนมีนาคมปีหน้านี้
ถูกต้องครับประมาณเดือนมีนาคม
นะครับ นะฮะแต่เห็นบอกว่าระหว่างก่อนที่จะถึงเดือนมีนาคมเนี่ยตอนนี้สามารถเข้ามาจอยรวมกันอยู่ใน
ครับ Facebook
Facebook Group
ครับ
ได้ก่อนเลย
ครับ
นะฮะเพราะว่าจะมี Facebook ที่เป็นการแข่งขันหลักในครั้งนี้
ถูกต้องครับ
นะฮะก็คือ Ground Zero
All Thailand Competition
All Thailand ก็สามารถเข้าไปจอยในเพจนี้แล้วในเพจเนี่ยจะมีกลุ่มย่อยๆที่
ห้ากลุ่ม
แบ่งออกเป็นห้าภาคร้านค้าไหนผู้ใช้คนไหนลูกค้าท่านไหน
ครับ
ที่อยู่ในแต่ละภาคเข้าไปรวมกันอยู่ตรงนั้นนะฮะเข้าไปพูดคุยไป
อ่า
community กันก่อนเลย
ครับผม
นะฮะเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยผมว่าน่าจะไม่ใช่แบบว่าเป็นการต่อสู้และฟาดฟันกัน
ถูกต้องครับ ไม่ครับ
แต่เป็นการมาจอยกัน
ถูกต้องครับ
มาจอยกันมารวมพลังกันมาแสดงพลังกัน
ร่วมสนุกกัน
มาร่วมสนุกกัน
อ่า
นะฮะก็จะ
สำหรับคนที่ชอบในสิ่งเดียวกัน
นี่ฮะก็จะเป็นการสร้างสังคมของคนที่ชื่นชอบเครื่องเสียงแบบ SQL ขึ้นมาด้วย
ถูกต้องครับ
นะฮะ
เราถึงเรียกว่าชนเผ่า SQL
นี่
เสียงดังฟังเพราะครับ
นี่โอ้โหชื่นชอบเลย
ชื่นชอบครับ
นะฮะ แหมเดี๋ยวผมต้องไปดูในรถผมว่าพอจะมีที่ติดลำโพงแล้วลงไปแข่งกับเขาบ้างได้ไหม
ดีครับมาร่วมสนุกกันครับ
<laughs> นะฮะ
เพราะว่าถ้วยรางวัลที่เราเซตเอาไว้เนี่ย
ครับ
ประมาณมากกว่าห้าร้อยถ้วย
โอ้โหเยอะมาก
ทั่วทั้งประเทศนะครับ
นะฮะ นะครับฝากพี่แบงค์เชิญชวนคุณผู้ชมเลยครับว่าบางคนเนี่ยยังไม่เคยเป็นลูกค้า
อ่า ได้ครับ ครับ
Ground Zero ก็มาใหม่ก็ได้นะ
ครับ
set up ใหม่เลยมาชุดใหม่ได้เลย
ครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับ Ground Zero All Thailand Competition นะครับสนใจติดตั้งโปรโมชั่นชุดไหน
ครับ ครับ
นะครับเข้าไปดูได้ใน Facebook หรือในกลุ่มของแต่ละภาคที่เรามีเซตเอาไว้
ครับ
และติดต่อร้านค้าตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
ห้า
และพอถึงวันที่แข่งขันและเราก็มาร่วมสนุกกัน
ครับผม
แบบนี้ครับ
นะฮะลูกค้าจะสมัครเข้ามาเดียวๆก็ได้หรือจะมาพร้อมกับตัวแทนจำหน่ายก็ได้
ต้องมาพร้อมกับตัวแทนจำหน่าย
มาเป็นทีมกันใช่ไหมฮะอ๋อต้องเลือกว่าเราจะมาจากตัวแทนจำหน่ายไหน
ครับผม สังกัดสังกัดร้านไหน
อ๋อ
นะครับ
นะฮะ
สังกัดร้านค้าตัวแทนจำหน่าย
ครับ
อยู่จังหวัดไหนภาคไหนนะครับ
นี่ ครับ
ก็แข่งภาคนั้น
นี่โอ้โห
ครับผมเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นรถอยู่ภาคใต้
นะฮะ ครับ
แต่เอารถมาติดตั้งที่ภาคกลาง
ฮะ
ก็ต้องแข่ง
แข่งในนามภาคกลาง
ในนามภาคกลาง
อ๋อ
สังกัดร้าน
ยึดตามร้านตัวแทนจำหน่าย
ถูกต้องครับ
นะครับโอ้นะฮะก็เชิญชวนทุกท่านนะฮะ
ถูกต้องครับ ครับผม ครับ
ที่สนใจเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะแล้วก็มาสนุกกันในงานนี้ในปีหน้าสนุกแน่นอน
ครับ มันแน่นอน
<laughs> โอ้ผมแค่นึกภาพรถ SQL มารวมกันเยอะๆเนี่ย
ครับ
เปิดเพลงพร้อมๆกันนี่ก็กระหึ่มเลยฮะ
โอ้ ใช่ครับ
โอ้โห
ต้องต้องบอกว่าอันเนี้ยของเราเป็นงานแรกของ
ครับ
โลกที่จัดแบบนี้
ใช่ผมตกใจมาก
นะครับ อ่า
ตอนที่คุณแคสเซนเขาบอกนะฮะว่า
ครับ
คือไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนแล้วประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะฮะคือถ้าประเทศไทยเนี่ยจัดแล้วรู้สึกว่าแบบประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเขาจะเอาไอเดียนี้ไปจัดในยุโรปในอเมริกาต่ออีกโอ้โห
ครับและสุดท้ายก็วกกลับมาเอเชียเพื่อนเพื่อนบ้านเรา
ฮะ นี่นะฮะมาจัดอีกในหลายๆประเทศเลย
ครับผม มาจัดอีกครับผม
นะครับโอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์มากๆเลยครับ
ครับ ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เราจะพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านครับซึ่งจะเป็นผู้ที่ควบคุมกฎและกติกาในการแข่งขันครั้งนี้
ครับผม
นะฮะท่านนี้นะครับเคยเป็นอดีตนักแข่งเครื่องเสียงรถยนต์
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยยุคบุกเบิกวงการเครื่องเสียงในประเทศไทยมาเลยนะฮะทุกคนรู้จักกันดีครับอาจารย์สนิท
อือฮึอือฮึ ครับผม
เอส เอ อี สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
โอ้โหงานนี้เป็นกรรมการนะครับไม่ได้ลงแข่งนะครับ
ครับ ไม่ไม่ไม่ แขวนอะไรนะแขวนหัวแรงมานานแล้ว
<laughs> เอาแขวนหัวแรงมานานแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
มานานแล้วครับโอ้โห เออครับผม
เพราะฉะนั้นรายละเอียดและการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยเรื่องตั้งแต่เรื่องการรับสมัครข้อกำหนดกฎกติกาทั้งหมด
อือฮึ อือฮึ
จะอยู่ที่อาจารย์สนิทเลยนะครับ
อ๋อครับผมใช่ครับ
นะฮะขอทราบเรื่องแรกเลยครับว่าเครื่องเสียงที่จะเอามาใช้เนี่ยนะฮะ
ระเบียบ อ่า ก็ถ้าเป็นงานนี้ใช่ไหมก็ต้อง Ground Zero อย่างเดียว
ครับ อ่าก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์
อ่าผลิตภัณฑ์
Ground Zero เท่านั้น
ครับผม
นะฮะเห็นพี่แบงค์บอกว่าเรายกเว้นให้กับพวกอุปกรณ์อย่าง ดี เอส พี ได้
อ่าใช่ ดี เอสพี
อ่า
แล้วก็พวกเคเบิลใช่ไหมแล้วก็ระบบ damp ต่างๆในรถยนต์อย่างเงี้ยครับ
อ่า นะฮะยกเว้นให้นะครับแต่ที่เหลือต้องเป็น
ครับผม
SQL หมด
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วจะต้องเป็น Ground Zero ที่เป็นการจัดจำหน่ายภายใต้การดูแลของ Zonic Vision ในประเทศไทยคือต้องเป็นตัวแทนจำหน่าย
ใช่ใช่ อ่าฮะ
ต้องเป็นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายเท่านั้น
ถูกต้องคือร้านร้านค้าที่เป็น
ฮะ
ตัวแทนอย่างเป็นทางการอ่า official
ครับผม นะฮะ
อ่าโอเค
นะฮะซึ่งถ้าสมมติระยะทางเนี่ยกว่าจะถึงวันแข่งขันเกิดมีร้านเครื่องเสียงใดก็ตามอยากจะเข้าร่วมจอยครั้งนี้
ก็ก็คงได้ก็คงต้องติดต่อสเอ่อทาง
Zonic Vision
อ โซนิวิชั่นฝ่ายขายเขาอะไรเงี้ยได้เลยพี่บงพี่แบงค์อะไรได้หมด
นะฮะ อ่า อาจจะคุยกันว่างั้นก็ขอเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยได้ไหม
พี่บงพี่มา อ่าได้ก็ครับผม
ใช่ไหมฮะ นะฮะสั่งของมาแล้วก็
ได้เลย
set up แล้วก็ลงแข่งได้เลย
ได้เลย
เพราะผมว่าร้านเครื่องเสียงทั่วประเทศเนี่ยน่าจะสนใจงานนี้เพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่
ก็เท่าที่ตอนเรา
ครับ
พี อาร์ ไป
ครับ
แรกๆนี่ก็เยอะนะฮะไม่ถึงว่ามีคนสนใจมีการสอบถามเข้ามาอะไรเงี้ยแต่ผมบอกว่าเอ้ยเรื่องกฎเรื่องอะไรต้องรอนิดนึงแล้วมันยังไม่ได้สะเด็ดน้ำเออมันยังแบบเออ
ครับ อ่า อ๋อเราต้อง set up ให้ลงตัว
ต้อง ตัวก่อน
นะครับ
ยังเปิดเรื่องของเพลงบังคับเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ครับผม
ครับผมนะฮะอย่างคนที่ทราบข่าวเรื่องนี้
อือฮึ
แล้วก็ทั้งเป็นคนที่สนใจอาจจะมีชุดเครื่องเสียง
อือฮึ
SQL หรืออาจจะมีชุดเครื่องเสียงของ Ground Zero อยู่แล้ว
อ่าอ่า
อยากจะลงแข่งเนี่ยสิ่งแรกที่เขาต้องเข้าใจคือเขาต้องสมัครเป็นตัวแทนผ่านร้านตัวแทนจำหน่ายเขาต้องเข้าไปอยู่ในทีมร้านตัวแทนจำหน่าย
ใช่ ถูกต้องฮะถ้าถ้าอยู่ในเอ่อคลาสที่ต้องเป็นตัวแทนแล้วก็เป็น setup ที่ทางบริษัทเป็นคนเซตมา
ใช่ไหมฮะ อ่า ครับผม
แต่มันก็จะมีรุ่นที่เป็นหลัก open ซึ่งอาจต้องแต่ประเด็นคือต้องใช้
อื ม
Ground Zero
โอ้โหแล้วผมทราบมาอีกเรื่องนึงครับอาจารย์ทราบมาว่าเพลงที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยโอ้โหเป็นเพลงที่สร้างขึ้นมาใหม่เลย
ครับผม ใช่เป็นเพลงเวอร์เวอร์ชันภาษาไทย
เพลงไทย
อ่าฮะแล้วก็ศิลปินนี่ระดับตำนาน
ศิลปินระดับประเทศ
ตำนานใช่คือระดับประเทศใหญ่มาก
ทำเพลงขึ้นมาใหม่เพื่อใช้ในการแข่งขันครั้งนี้โดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ แล้วก็เรื่องเสียงเนี่ยการันตีว่าดีแน่นอน เพราะว่าผมก็ได้ไปฟังมาแล้ว
โอ้ไปทำ master กันเองเลย
ใช่ใช่ก็ก็คือ
นะฮะ
arrange ใหม่
ฮะ
แล้วก็ทำบันทึกเสียงใหม่ แล้วก็อ่า
ครับ
engineer ก็เป็นต่างชาติแล้วดีฮะเสียงดีรู้สึกจะชื่อไมเคิลหรืออะไรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ
โอ้โห โอ้โห อ่าครับผม
ซึ่งทำศิลปินระดับโลกมาเยอะลงไป
นี่นะฮะ
แต่เสียงดีฮะ เพราะว่าห้องบันทึกเสียงเนี่ย
ฮะ ครับ
ยี่สิบกว่าล้านอะ
โอ้โห
มิกเซอร์อย่างเดียวก็สิบล้านแล้วมั้ง
นะฮะ
เอสเอส แอล อะไรเงี้ย
นี่ครับแล้วเดี๋ยวไปดูไปรอชมเพลงนี้ได้ใน Facebook
ใช่ใช่
เพจและกลุ่ม
นะครับละ
นะครับ
นะครับสำหรับเพลงแข่งนะครับ
ครับ
ครับเป็นจะเป็นเวอร์ชั่นเพลงไทย
และอีกหนึ่งเรื่องครับ
อือฮึ
นอกจากจะแบ่งคลาสการแข่งขันเป็นคลาส A B D C D E
R E อ่าแล้วก็
แล้วก็มีรุ่น Open เป็นคลาส
F
F
อ่าครับผม
ผมทราบมาว่าในงานนี้มีการแข่งขันตู้บลูทูธด้วย
บลูทูธโอเค ก็มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะในแง่ของตู้บลูทูธอะ
ฮะ
ดี ไอ วาย คือในโลกเนี่ยของประเทศเราเนี่ยนะ Thailand only
ฮะ
ก็คือกลุ่มที่ทำ ดี ไอ วาย บลูทูธใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เอามาแข่งกัน แล้วก็แบ่งเป็นคัดคาร์ดอะไรเงี้ยครับ
ถ้าวัดกันระดับโลกเนี่ยตู้บลูทูธของคนไทยเนี่ย
อ่าฮะ
เรายืนอยู่ระดับไหนครับพี่
ก็ตอนนี้ก็ต้องเบอร์หนึ่งแล้วเพราะประเทศเดียว
เรา เหรอฮะ
Thailand only
เหรอฮะเพื่อนบ้านมีเล่นไหมฮะ
ใช่ ยังไม่มีฮะตอนนี้นะ
เหรอฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะลุกลามไปให้เขา
มีสิทธิ์ก็มีหลาย
ฮิตตามเรา
ๆ ประเทศเขาก็สนใจเห็น
นี่
แบบว่าอยากจะจัดแข่งแบบ ดี ไอ วาย บลูทูธบ้างอะไรเงี้ยผมก็บอกไม่รู้เหมือนกันก็ต้องแล้วแต่ครับ
ฮ่าฮ่า นี่ <laughs> เพราะฉะนั้นในงานนี้มีแข่งตู้บลูทูธด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
นะฮะไม่ใช่แค่เป็นแบบเซตลงมาในรถอย่างเดียวมาเป็นตู้บลูทูธก็แข่งได้
ใช่ แล้วเราเราจัดแข่งตู้บลูทูธนี่มาก็สองสามปีแล้วนะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ทั่ว
ครับ
ๆ ไปอะไรเงี้ย ดี ไอวายก็
อ๋อแต่คราวนี้ต้องเป็น Ground Zero
ใช่ต้อง Ground Zero มากสุดเนี่ยร้อยเก้าสิบห้าตู้ ตี
ลงแข่งขัน
ใช่ตัดสินกันตีสี่อ่ะ
โอ้โหนั่งฟังกันยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็ก็เบรกก็นั่งฟังแล้วก็เบรกเบรกไปกินข้าวอะไรเงี้ยแต่แบบตีสี่อะครับโอ้โห
ฮะ โอ้โห
แบบตั้งแต่สี่โมงเช้าอ่ะ
ฮะ
ร้อยเก้าสิบห้าตู้
เรียกได้ว่าแข่งเสร็จเนี่ยวัน
หลับ
วันถัดไปเนี่ย
ไม่ต้องนอนเลย
บ้านไหนเปิดเพลงเนี่ยเดินไปมองหน้าเลย
ครับก็ก็เป็นอะไรที่คือจริงๆ กลุ่มบลูทูธนี่เป็นตลาดที่ค่อนข้างเดี๋ยวนี้นะ มันเป็นกระแสอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ
คือเราเราไม่ค่อยเห็นกลุ่ม Facebook อ่ะเคยเห็นไหมที่ว่าสี่แสนอยู่ในนั้นอ่ะ
ครับ ในตู้เดียวเหรอฮะ
ไม่ใช่ในกลุ่มอ่ะ
สี่แสนคนอ๋อ
สี่แสนห้าแสนลอง search ดูได้ฮะ ไปดูได้กลุ่มบลูทูธที่ทำกัน
ฮะ ผมเคยผมเคย search กลุ่ม
อ่าฮะ
ใน Facebook เนี่ยแล้วหลงเข้าไปเจอกลุ่มตู้บลูทูธ
ครับ กลุ่มบลูทูธ ครับ
โอ้โหผม Amazing มาก
อืม
เทคนิคเขาตะการตามากโอ้รูปทรงประหลาดแล้วแบบ
อ่าอ่าใช่ใช่ ถูกต้อง
มีเทคนิคการตีตู้ที่แบบแปลกมากๆ
ถูกถูกคือจริง
โอ้โห
ๆ เราเองก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่จัดการแข่งขันนะ
ครับ
เราจะไม่เห็นอะไรแบบเนี้ยมามารวมกันอะไรเงี้ยครับผมก็ถือว่า
อ่า โอ้โห ดีมากเพราะฉะนั้นใครทำตู้บลูทูธอยู่ลงแข่งงานนี้ได้ด้วยนะ
ครับผม
นี่แล้วระหว่างที่ก่อนจะถึงวันแข่งเห็นบอกว่ามีกิจกรรมรวมตัวกันอยู่ในเพจ
อ๋อ
Facebook แล้วก็มีการสอนมีการเทรนกันด้วย
ก็ ทางบริษัทก็จะให้จัดเป็นลักษณะเขาเรียกอะไรแบบว่าอบรม
ครับ
เรื่องของการฟังเพลงเรื่องต่างๆอะไรเกี่ยวกับเพลงบังคับที่เราเอามาใช้
อืม
ก็เลยอาจจะต้องรอ
นะฮะ
ในอยู่อาจจะต้องติดตามกับทางเฟซของหรือเว็บไซต์ของของ
ฮะ
Zonic Vision หรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่ม
ครับผม ที่ ที่เพจ Facebook ครับ Ground Zero SQL All Thailand Competition สองพันยี่สิบหก
ครับผม อืม
เลย
แล้วก็จะมีแยกออกไปตามตามตามจังหวัดอ่า
ตามภาคอีก นะครับ
ห้าห้าภาคนะครับของเข้าไป
นะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้
ไปสมัครเข้าไปในกลุ่มอะไรเงี้ยครับผม
อ่างั้นช่วงนี้ก็เชิญชวนเข้าไปในกลุ่มก่อน
อือฮึอือฮึ
นะฮะไปที่เพจรวมตัวกันอยู่ในกลุ่ม
ครับ
พูดคุยกันอยู่ในนั้น
ครับผม
แล้วเดี๋ยวกฎกติกาหรือว่าข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจะทยอยมา
ก็จะทยอยลงไป แล้วก็ส่วน ทั้งหมด
ครับ
ก่อนเสร็จก็คือรายละเอียดก็ต้องไปที่ร้านค้าที่เป็นเอเจนต์ตัวแทนจำหน่ายเลย
ครับ ครับผมโอ้
ที่เป็นทางการ
และนี่คือรายละเอียดของการแข่งขันในครั้งนี้ครับขอบคุณอาจารย์สนิทครับ
ครับผม
วันนี้นะครับล้ำหน้าโชว์ก็เอาข่าวคราวมาฝากกันนะครับสำหรับคนที่รักเครื่องเสียงรถยนต์ประเภท SQL ทุกท่านนะครับว่ากำลังจะมีงานใหญ่เกิดขึ้นในปีหน้านี้แล้วในปี สองพันยี่สิบหก นี้กับ Ground Zero SQL All Thailand Competition สองพันยี่สิบหก นะครับเชิญชวนทั้งผู้ใช้งานเครื่องเสียงรถยนต์ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทุกท่านนะฮะรวมไปถึงท่านที่ยังไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายกับทาง Zonic Vision ด้วยนะครับเข้ามารวมกลุ่มกันครั้งนี้ครับเรามาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการเครื่องเสียง SQL ในระดับโลกร่วมกันเริ่มต้นที่ประเทศไทยครั้งนี้กับ Ground Zero SQL All Thailand Competition สองพันยี่สิบหก เพราะเราคือชนเผ่าเสียงดังฟังเพราะ
ล้ำหน้าโชว์